สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ไร่มันครับ เป็นไร่หลังบ้านเนาะนะครับผมนะ ดูนะครับกำลังปลูกกำลังงามแล้วนะครับผมนะ วันนี้ฝนไม่ตกเนาะเลยมาถ่ายนะครับผมนะ ชมบรรยากาศนะครับรอบข้างเนาะนะดูนะครับ ปลูกมันทั้งหมดนะครับผมมันสำปะหลังนะครับผมนะ นะครับ มองไปสุด บ้านนู้นเลยครับผมนะ ตอนนี้ก็ ต้นสูงก็นี่จะ เอ่อ เหลือไว้ทำพันธุ์นะครับผมนะต้นเนาะ จะใช้พันธุ์จากต้นนะครับต้นที่ก็ นะครับพอปลูกแล้วไม่โตก็ รอฝนต่อไปนะครับผมนะ มีการฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะนะครับแบบนี้นะครับ หญ้าตายนะครับผมนะตอนนี้ก็กำลังโตเลยนะครับผมนะ น้าเขาน่าจะมาฉีดยาเนาะนะครับที่ไกลๆนู่นนะครับ กำลังเดินอยู่นะครับพ่นยาเนาะ ของในส่วนของแปลงนี้นะครับผมนะ ด้านหน้าก็จะเป็นเก็บต้นพันธุ์ไว้เนาะไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะครับผมนะ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะนะครับไม่ได้เข้ามานานะครับผม ในในไร่นี้นะครับผมนะ นกเขา คิดว่าผมจะไป ทำลายรังเขาเนาะ เขาจะบินวนนะครับจะร้อง ร้องเรียกเพื่อนให้มาช่วยเนาะ รู้ว่าเรามาทำร้ายรังลูกเขานะครับผมเนาะ พาเพื่อนมาชมนะครับบรรยากาศยามบ่ายเนาะในไร่มันสวนมันนะครับผมเนาะ ทั้งสุดทั้ง ทั้งหมดนี้นะครับก็ประมาณสองร้อยกว่าไร่นะครับผมเนาะ ในส่วนของผมเองก็มีไม่กี่ไร่นะครับผมเนาะ ก็ตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำเองนะครับผมพี่น้องเนาะจะให้เขาเช่านะครับเป็นญาติๆกันนะครับผมเนาะ มาเช่านะครับแต่ละแปลง จะเป็นญาติๆกันหมดนะครับให้เช่าเนาะ ถึงทำเองก็ไม่มีเวลานะครับผมเนาะ พอทำงานประจำเนาะ เราไม่มีเวลามาดูแลนะครับผมเนาะ นะครับ พอปลูกใหม่งามๆแตก ได้ฝนเนาะนะครับงามๆกันเลยนะครับผมเนาะแปลงนี้นะครับผมเนาะ เสียงนกร้องนะสุดยอดนะครับผม เขานึกว่าผมจะมาทำร้ายรังลูกเขาเนาะ เขาจะร้องวนอยู่นี่ครับ นึกว่าผมจะออกไปเนาะเขาจะเงียบ <laughs> อยู่กันจน ชินนะครับกับนกนะครับผมเนาะ ในไร่ในสวนครับ ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามานี่เขาจะเนี่ยครับ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ยามบ่ายนะครับผมเนาะ ด้านนี้ฟ้าเริ่มครึ้มนะฝนจะตกแล้วนะครับผมนะ ตั้งเขาเมฆมาแล้วนะครับผมนะดูนะครับ เขาเมฆนะครับฝนตกแน่นอนนะครับผมนะ เลยมาถ่ายก่อนเนาะเลิกงานมาไวนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ